บักนินนั่นเมียบักนินผู้ติดต่อให้นั่นมันด่าหัวมันสิแม่นง่ายบ่มันก็บ่ได้เครียดบ่ได้หยัง
ด่าผู้หญิงผู้นี้นะ
ด่าอีนี่นั่น
อืม
ข้อยจะว่า
เออ
กล้องจ้ะ
คันเอามาน่ะมันสิใจดีคืออันมันอยู่พุ่นน่ะโอ้โห เฮ็ดแล้วมันก็บ่อันนั้นแหละหักญาติบัดมันอยากไปนั่นแหละ มันสิไปโลดน่ะ
อื
เฮ็ดได้
ม
เนาะพ่อตู้ แต่ว่าพ่อตู้ไปเซปูนนี่นอนคืนบ่พ่อตู้
นอนแล้วนอนคืนหนึ่ง
โอ้นอนคืนหนึ่ง
แปลว่านอนนั่นนอนเว้ากันกับพ่อแม่เขาแหละตื่นไปเช้ามาแล้วมาเลยนะ
บ่ อื
แต่
ได้ยิน
ม
พอมีนะ
ข่าวว่าตู้ก้อนเดี๋ยวเอาหมีเพิ่นก็โทรนำนำเนาะ
โทรมาอีกแล้วฮะเฮ็ดได้ซั่น
เราสดใช้ชื่อตัวเนาะ
ช็อตมาแล้วมันเบิ่งมันอยากเว้าพี่ชังเนี่ยอยากได้บัตรเดี๋ยวนี้นะข้อยก็มีอยู่ดอกบ่ให้หัวมันน่ะ
อืม
เฮ็ดได้ซั่น
ให้
บ่ให้
ไปเติมเองแล้วประตู
ให้เข้าไปโทรลมผู้บ่าวทางใหม่เด้ให้
เออ เอาคนนี้ก็คูดให้แล้วก็ เว้นตัวโทรมาหาจักเทื่อ
เนาะแม่นเลยนะพ่อตู้
ได้โทรมันเจ้านะ ไหนกินข้าวแล้วบ่ กินกับหยังกินหยัง อัน มื้ออื่นนี่ล่ะเป็นมื้ออื่นเด้อคันสิมาน่ะเด้อ มาโลด เออเขาเว้าหลายแล้วของตัวบ่ได้มาจักเทื่อ ก็สิเว้าหลายนี่นะ อืมหาดหมดเลยเด้หาดจักหน่อยก็โทรอีกเด้อนี่
มันจังมาอื่นเลยติ
มันเป็นนำมันโทรศัพท์มันได้
ไปเอาแล้วเป็นอะไรบอกประตู
สาวยังตู้ยังตู้
ฮะ
ไปเอาเหินค่ะผมเป็นอะไรบอกคือว่า
บ่บ่บ่ไปดอก
ว่าจะเราจะโทร
สาวยังตู้ ชื่อเรายังสาวยัง
มันนั่นบ่มีแม่ไปอยู่นำย่า
อืมเก่งเนาะเรากะ
ฮะ
เก่งว่าหลอกประตูเขาโอนเงิน
ขนาด
ว้า
กะโตย่ามันน่ะก็มาเอาให้ทานน่ะทอนเอามันหนีแต่เฮือนนี่แน่ทอน
อื
เพิ่นว่าจักชั่วจักดี
ม เนาะพ่อตู้
ผู้นั้นก็ให้เอาหนีโลด คันไปอัน ไปรับจ้างดำนาแสนเจ็ดหมื่นนึงนั่น
อืม
มาแล้วก็ชื่อเขามากิน
เออ
อืม
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังคันคันบ่ชื่อเขาบ่ชื่อไปชื่อแนวอื่นก็เอากันโลดกับย่าน่ะป้อยกันอึกทึกโลดแหละ
เออ
มันเว้านะข้อยอยู่นำบ่ได้มันว่าอยู่นำย่านี่นะ ไปให้มันวิดหูวิดหางข้อยแหละ เจ้าสิแต่งแปลงข้อยเท่าใดก็อย่าดอกมันว่า
อืม
บ่จักแต่งข้อยก็สิอยู่หั่นจนเฒ่าข้อยตายพุ่นมันว่าสิได
อืม โอ
อืม
คัก้แน่เดียวเอาไปเบิ่งไปเบิ่งซะก่อนมันว่าโยยัน
อื
ห่าน
ม
ห่านโทรมาอีกแล้วหั่นเอาเบอร์มันเก่า
กูเรียกได้หึนเนาะประตูเนาะ
อืมเห็นได้ชัด มาฮอดแล้ว ค่อย เบิ่งอันโทรศัพท์แล้วก็ค้อนค่อยก็สิใช้โลดโทรศัพท์ก็สิเอาหน่วยใหม่ให้โลด
มันยากมันจ้าเลยเนาะ
มันยากมันช้า เพิ่น
อืม
คือเราแบบมืออื่นเลยเลยแท้ตู้
ครับ
คือว่ามืออื่นเลยเลยสาวอันนี้
อยาก
เอามื้ออื่นแล้วมันสิมาวันที่สามสิบ
ยังมา สามสิบบ่หมื่น
มาบ่ได้
ฮะ
นะ เมื่อวันที่สามสิบบ่
สาวเก้า
เช้าเก้ามื้อนี้เด้
สาวเก้าบอกมานี่
เออสามสิบมื้อนี่แหละ
แม่นบ่
แม่น
โอ้สามสิบมืออื่น
อ๋อเบิ่งในโทรศัพท์นี่ก็เช้าเก้า
ลงมือพี่น้องเอ้ย
วันนั้น คาน
ยังได้คำบริสอนเลยเนาะ ลงบัญชีเลย
กินหยัง
อย่างว่าพังไปเบิ่งกันว่ามันบ่ตัวนะ
มันลงมือลงบัญชี
คลิปสองนั่น
หากแต่เก่าชื่อตัว
อื
กับบัดนี้บ่ตัวแล้วก็ให้มันว่ามันบ่ตัวคันมาหื้อแล้วข้อยก็ไปขึ้นเชโปนพุ่นแล้วแหละ
ม
อื
เนาะประตูเนาะแม่นแล้วประตูเอ้ย
มันอยากโทรก็โทรข้อยบ่ห้ามมันโลดแล้วบัดนี้น่ะ
เฮ็ดหน้าเห็นตาแล้วประตูผู้สาวอยู่เซโปนน่ะ
โอ้เนาะคือข้าง
ฮะ
งามบ่ผู้สาวอยู่เซโปนนี่
ช้ำกันกับเมียอัน
ผู้เมือนะ
ผู้เมื่อ
อันอันนั้นแหละ
เออเฮ็ด
อัน
หุ่นห้อยกับซ้ำนั่นบ่
วิละนั่นเนาะอันตู้ตู้อีต่ำดำขาวก็ช้ำกันกับผู้นั้น
โอ
หักบ่ได้แม่นผู้นี้นั่น
้
หน้าหน้าหมูผู้เมื่อแล้วนี่
อืม
อันนี้หน้าคน
<laughs>
หน้าหมูหน้าคน
เอาหน้าหักคือหน้าหมูนี่ก็แม่มอยู่นะ
โอ
เออ
แบบว่าบ่บ่ยิ้มบ่
้
ชาวบ้านนั่นปลูกป่อนี่นั่น
แย้มหยังเนาะ บ่ยิ้มบ่แย้มหยังเนาะมือ
บ
เพิ่นก็ไม่ได้โทรมาเลยบอกประตู
่บ่
บูดอย่างเดียว
ฮะ
เพิ่นย่าโทรมาหาเจ้าแหละ
โอ้ยคู่มือ อยากให้พากเงินไปให้
นะ
บ่มีข้าวกิน
<laughs>
มันตายซะข่อยว่า
เอา
อีกแล้วประตูเอ้ย
เอาแล้ว
ห่านโทรมาเลยกับมันแหละเนี่ย
ต้องมามั่นเลยเนาะประตู
คันไปถามว่าโทรมาเพียงโทรก็บ่ได้บ่เพิ่นว่า
อืม
โทรบอกนั่นน่ะก็เดี๋ยวสอด
มันว่า ฮะ
ก็เดี๋ยวสอดเอา
เออก็มันช็อตมาแล้วช็อตมาแล้วฮะมันให้กลับโทรกลับนี่
เออมันก็เดียวกันแหละสัตว์กับโทก็ได้
โทรก็ยันแต่หมู่หับ
ว่าเรามักแห้งบัด ดูเราขึ้นฮอดแห้งบ่เรามักแห้งบ่
จังว่าคันเว้าว่าขึ้นฮ้อนแฮงก็แต่เก่ามาก็ว่านี่
อืม
โทรน่ะโทรมานำ
ตั้งแต่
ย่ำ
โทรมี
รู้จักกันแบบนี้บ่ตุ
มาเพิ่นนี่ สวยกว่านี้
ก็บ่แม่นอันนั้นดอกคนนั้นหมอนินผู้อยู่พุ้นอยู่ชาละวันพุ่นเว้าให้นะเว้าอีนายนี่ให้นะ
อืม
อืม
มันคือเป็น
นิสัย
บ่แม่น
อะไรเนาะ
คือกันนั่นแหละ
ได้เห็นหน้าเห็นตากันดอก คนนั้นสูงขาว
จะต่อยสวยนะ
เออบ้านพ่อบ้านแม่มันน่ะก็อยู่ใกล้
กล่องมันมันเป็นเรื่อยแล้วก็
เฮ็ดมันได้น้ำเขา
กันนั่นแหละ
โอ
อยู่ใกล้กัน้กับมันนี่แหละบ่ได้อยู่นำพ่อนะ
โดยโดย
พ่อก็ไปบวชอยู่วัดพุ่น
อืม
และอ้ายนั่นก็กินนั่นยาเสพติด
ก็บ่ได้ย่อขึ้นสูงๆยืนเอา
กันไปรับจ้างมาแล้วก็เข้าก็บ่มีกินแล้วก็บ่ให้มันก็มันตีหัวอีหลีนะ
ยืนจังซี่ บิด นั่นเด้มันได้
โอ
บักกันนั่นน่ะ
ได้
บักอ้ายน่ะ
้
นะ
มันเช็ดมาได้
แต่ว่ามันมาคันค่อยไปอยู่น้ำเจ้านั่นเจ้าดีแล้ว
ใจเด้อ
กล้องสกปรก
อยากแต่งค่อยก็แต่งมันว่าบ่อยากแต่งแล้วค่อยก็สิอยู่จนเฒ่าค่อยตายค่อยว่าเอาแล้ว
โจปุกได้เลย เอ็ดดีที่สุดแหละหมูยังไม่เร็วแหละ
มันบ่เชื่อมันมันตัวนั่น
อืม
ไปก่อนนี่ก็จนฮอดหลักแปดพุ่นค่อยไป
อืม
ไปแล้วก็มันก็ปิดโทรศัพท์ไว้บัดนี้
เออสลาดพอแล้วเนาะ
เออมัน มือใหม่พุ่นมันจังเปิดบัดนี้มันมันเปิดมันมันเปิดแล้วมันว่าโทรศัพท์ข่อยอันตกน้ำมันว่ามัน
อืม
ตาย
ตกเถอะนะแม่น้องประตู
อืม
พี่โตประตูอยู่
โอ้มื้อเฮาไปหาเราก็ปิดเครื่องเมียนเนาะ
ปิดเครื่องไว้ คือกันกับมัน เฮาอัน ขูดบัตรให้มันนี่แหละ จนมันเบิดบัตรพุ่นมันก็บ่ได้โทรมาหาเทื่อนึง
บอกประตู ประตู
เออ
เออ
ทีมงานจะไปน้ำเจ้านี่ก็ได้บอกเจ้าจะไปลุมผู้สาวนะ
ไปที่ปนนี้
ไปเอาแล้วประตูมัน
แม่น
ได้ไป
บ่
ได้บอก
ไปนำได้
ไปคือได้ข้างแน่กันไปมันบ่ประตู
ฮะ
ผู้เนี่ยผู้อยู่เซโปนนี่คันไปได้ข้างแน่มันบ่
อ่า
ไปคือเอาได้มันบ่
ไปบ่ได้ก็ไปหาอันคือไปรอบที่แล้วแล้วเนาะประตูเนาะไปเบิ่งผู้สาวอาบน้ำเนาะประตู
อ่า <laughs> โอ้ยไปกับบ่แลม่วนได้
ม่วนบ่
อืม
เนาะประตู
ไปเบิ่งผู้สาว
เบิ่งในคลิปจังสิม่วนอยู่ประตูเอ้ย
หากว่าแลเราบ่ดื้อคือข่อย
เออ
ข่อยน่ะบ่เว้า ของอันเราบ่ ลักอายหั่นน่ะ
อืม
โดย
เออเขาตู้โพมันให้กับผู้ชาวน่ะบ่แลน่ะเราก็เอาหอกเราอย่านั้นเราว่ะลักอายนั้นนักเนียมนี่
มีแพ้ประตูเนาะ
เออเอาแล้ว
เราอ่ะ
สร้างว่าเนาะ
ข่อยบ่ได้เว้าข่อยน่ะกอดคอโลดของอโลเขาในนั้นเด้
เขาอยากเฮ็ดให้เฮาเนาะ
ไม่
เออ
เอามันทันกับแพ้เขาโลดนี่เด้อ
ประเพณีเขาเนาะตัวเนาะ
ประเพณีเขาในนั้นเด้
เลย
อืม
แต่อยากลอง
ได้คุยกับพ่อแม่เข้าข้างในเราบอกประตู
เฮาคันเฮาบ่กอดบ่เฮ็ดแนะนำบ่ได้ได
หืมขวดนี่จะไปมืออื่นมือเนี่ย
มันผิด ประเพณีเขาเด้
ขวดที่เจ้าจะไปคอมืออื่นมือหือนี่นะ
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหล อันมื้ออื่นแล้วออกแต่เช้าเด้อมันทันรถตู้เด้อ คันมันทันทันรถตู้แหละมันฮอดพี่นั่น
เดี๋ยวคลิปลง
สิบเอ็ดโมงมันฮอดรถ ห่านมอดเลยเด้ห่านจักหน่อยก็โทรโทรมาอีกแล้วนี่
อืม
แบบคือไม่ว่าว่ามีรู้เรื่องเนาะ สองสามคำแล้วก็ไม่อื้อไม่เนาะแล้วก็วาง
มันเป็นน้ำโทรศัพท์มันได้ ลังเทื่อก็เว้าหึงบ่หรือจะบ่จักนำมานะ
ลบลง
ไปส่งเขานะเขามาเฮ็ดเขามาเฮ็ดของดีนำบ่ตู้ไปส่งเชโนกันนี่นะ
ใช่
บ่ไปส่งเขามาเฮ็ดเขามาเฮ็ดของดีนำบ่
หมอเฮ็ดแต่ของอัน ชื่อขายชื่อดอกนิยม
อืม
เหี่ยวลงบัดนี้
ไม่ห่าง
อืมอืมจ้า
ฮัลโหล เอ้า
ยังบ่รับ
ยังบ่คือว่าหับแล้วซั่น
ว่าเขาเอาของเจ้าของอ่า คือใต้ไม้นี่ก็อดใจไม่ได้นะ โทรศัพท์ก็คือคุกกี้ครับ เจ้ากระปุกคือแต่ก่อนว่าตาลตัวมันเนาะ
หมอนี่อยู่ร้อยเอ็ด โทรมานี่
คนไทยอยู่ร้อยเอ็ดเด้
คนไทยแหละอยู่ร้อยเอ็ด
อืม
เราให้ข่อยเอาอัน ชาวอันฉันผู้นี้นะ
อืม
เออเราเชียร์ใส่ชั้นๆเนาะ
อืมอืมเราเอาเช้าชันนะเราละเช้าชันบ่เอาข่อยเราข่อยว่า
อืม
เป็นหยังเราจังบ่เอาเนาะจักแหลว่ะเราบ่มักเรามักตู้พายว่ะ
อืม อืม
หัวแหละ
<laughs>
อืมตู้พายแล้วเอา อืมเพราะว่า เราอยากอันได้ตู้พายไปหาเห็ดอยู่ในหัวหน้าเรา
อืม
ตู้เพราะว่าเห็ดใน หัวหน้า นางฉันนั้นหลายว่ะ
เอาเมื่อเช้านี้เราได้ปากกาลายเนาะ
ชาวชันได้แน่นั่นแหละจังหวะเราจะได้อัน เท่าพายนั่นของเราก้มไปวันนี้ได้ตาพายมันเห็นเห็ด เฮามันบ่ได้ก้มคือตาพายเนาะ
<laughs> แฮระบบมานเฮ็ด
ร่างเฮาบ่ได้โคตรคือตาพายตาพายมันก้มไปบัดนี้ชาวชันละมักบัดนี้
เออแบบนั้นเนาะ
เออชาวลาน้อยก็มัก
เออ เออ
มักตาพายนั่นเราก้มไป
เออ
บ่เตะต่อเตะใบได้จะพายไปได้เฮาวัดโยบ่แต่เลี้ยวไปทางอื่นเนาะ
มาแต่แนมมือนี่เตะมันเนาะ
หลังเฮาบ่ได้โคตรเด้บัดนี้เขาอยากได้ไปหาเฮ็ดชาวชันอยากได้อัน
คักนะประตูเว้านี่
ตะพายนั่นโอ้เละเฮ็ดโลหนึงเท่าใดเนาะ
โอ
คู่มื้อนี่ก็เราสิอยากได้ได
โทรหาอยู่บ่สาวสัน
ฮะ
บ่ได้เคยโทรหาเลยบ่สาวสันในตู้
บ่บ่ได้โทรแต่เฮิงเลยใด
อืมเพิ่นมาแล้วเด้แต่วันน่ะ
โอ้
อืมมาก็บ่ได้โทรไปของ
พ่อเพิ่นอยู่บ้านน่ะ
ค่อยบ่เว้าดอกอันนั้นนั่น
อืม
คันหมู่โทรมาแล้วค่อยก็บ่บ่นั้น
รออยู่แชร์ให้เบิ่งเด้อ
ค่อยรับต้อนเสมออยู่คันหมู่โทรมา
แท้
อืม
คืออันสาวอันลาน้อยหั่นแหละคนนั้นเมืองนอกคนอันฝากเงินมาให้อันชาวลาน้อยให้เขาให้มาหาข่อยนี่ครับชาวลาน้อยจักมาบ่มาแล้วหับเงินเขาแหละ
โอ
อยากให้ไปหาตู้ก้
แม่นบ่
้
อนเขาฝากเงินมาให้อันค่าน้ำมันรถมันหยังนะ
เออ ฝากหลายบ่ตู้ฮู้อยู่บ่
โยวังสองร้อยนี่ก็พอมาอยู่ดอกเนาะ
เงินเงินเมืองนอกติ
สองเออเงินเมืองนอก
โอ้ขอจ้าง
เราซ้ำลบพุ่นแล้วเนาะประตู
ฮะ
ขอจ้างน้ำมันรถ
เราซ้ำลบพุ่นแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ได้สองห้าลบเออ
มือหนึ่งเนาะ
มือหนึ่งนั่น
เที่ยวอยู่ชั้นเที่ยวเนาะบ่เงินดอลลาร์เนาะประตูเนาะเงินเมืองนอกนี่
เราก็ได้เงินแล้วเราก็ว่าเราก็ว่าบ่ไปยากเลยก็แล้วแล้วเนาะเช่นนะฉัน
ไหนเอา
คนอยู่ต่างประเทศล่ะ
เฮ็ดจั่งใดติ
และหมออันอยู่ร้อยเอ็ดนั่นก็โทรมาถามเป็นไหนชาวเวลาน้อยไปแล้วบ่ยังไม่ได้มานะว่าบ่ทันได้ไปนะ
อืม
เออแล้วว่าเขาฝากเงินมาให้แล้วเงินนั้นที่ว่าจะให้เราไปหาเจ้าอันนั้นโอ้ย
ให้ค่าน้ำมันติ
ให้ค่าน้ำมันแล้วว่าฉันเออ
อืมไม่ไล่ประตูไปลิ้นนำเลยเนาะ
เขาจังถามมัน
อืม
คอยว่าชาวลาน้อยไปแล้วบ่นั่นยังไม่ได้ไปนะว่ะบ่มีนะ
คือเนาะเดี๋ยวเอ็นนะ
มีแต่ข่อยละไปหาเราอ่ะ
อืม
สรุปมื้อนั้นประตูบ่ได้ไปเลยบ่บ้านนั้นพลยานางน่ะ
บ่ได้ไปเลยได้
เออ
อยู่ในนั้นจนค่ำบ่ประตู
อันบ่อันมีอีหลีบ่อันคอนเสิร์ตในเชโนนี่นะ
มี
มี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 
เออผู้ชาวอันบ้านโพธิ์นางโทรมา
โอ
ให้ไปเอา
้
พรุ่งนี้จัง
ให้ไปเอาอันชุบเพิ่นน่ะเขามาลิ้นบุญนั่นเนาะ
อืม
อืมวัน
ผู้ชาวน่ะสี่คน
วันที่สองพ้นมือสุดท้ายนะ
บ่
มื้อแท้มันจั่งไปเอาประตูคันสิไปก็
โอ้ยังเฮิงเติบแต่มื้อนี้เขาที่เช้าเข้าซื่อ
แม่น
พรุ่งนี้
พ้นไม่ตกแมลงเข้าก็งานแหละ
อืม
แต่คือมื้อมันแท้ก็ที่หนึ่งที่สองพู้นแหละ
มันผู้ชาวนั่นให้ไปอันหับเอาสี่คนสิมานั่น
ป้าโต
ป๋อ
โธ่
ประตูจะไวบ่นี่
<laughs> บ่
เอารถไทยแล้วไปหับเอา
บ่บ่ได้ไปบ่ไปนะยาก
<laughs> เนาะมันหลายคนประตู
ไปพัดเออ
มันหลายคนสี่คนบ่
ที่เนาะ
สี่คน
ผู้หนึ่งใครแน่นอนประตู
เขาไปนั่งบอลหนึ่งมันเท่าไรแม่นบ่อันแชนบ่พอกินได้คนสี่คนน่ะได้
โอ้ โอ้ยบ่บ่พออยู่แล้ว
เอออย่างต่ำนั่น
อืม
บ่ว่าดอกว่าเสียเงินเสียคำก็ดีมันหักตัวเองบัดปะสิ่งของแล้วไปกลางคืนชอบ
อันนี้
แม่นแหล้วเนาะ
ปะให้ปะนาเมียนบัดบ่มีผู้เบิ่ง
อืม
แนวอื่นเขาบ่ย้านอันนั้นดอกย้านนั่นเขาเฮ็ดอันทำลายเฮือนชานนี่แหละคันเฮาก็
คนบ่อยู่เนาะแม่นแหล้ว
มันบ่ได้อยู่
กลางคืน
อืมกลางคืนก็บ่ได้
กลางวันยังว่าคนใกล้เนาะแนมเห็น
ถ้ามันเป็นหยังก็ แล้วแหละ นั่นดิเทียงนั่นปีนั้นก็เขาเอาเอาจูงงัวออกจากคอกไปฆ่ากินน่ะฆ่ากินอยู่หั่น
เออ
แล้วซื่อเจ้าบ่จักคนเฮ็ด
กลางคืนไผสิฟัง
เห็นแต่เห็นแต่ห้อยแต่ซากซื่อแหล้วเนาะ
อืม
บ่จักคนบัดนี้
นั่นแหละจังว่ามันขาดตัวนั้นติ
อืม
แม่เมียบ่สนใจอีกแล้ว
โอ้ผู้สาวโทรไปเฮาเอามาหลิ้นบุญ มันก็บ่ได้ใกล้ปานใดแหล้วพลยานางเนาะ
อืม
ทางยามนี่เพิ่นว่าเนาะ
ทางมาทางที่ดินแดงอยู่
สาวผู้สิไปหามันบ่ตูโทรบอกไปหับนี่
ฮะ
สาวอันว่าสิไปหาลิ้นนำมันนั่นบ่โทรไปรับเอาบุญบุญคอนเสิร์ตนะ
ยี่สิบเก้า
ไปหับเอานี้เอออันนี้นั่นคนในดอก
คศสองพันสิบห้า
บ่อันสาวพลยานางหั้นนะโทรไปหับลิ้นบุญ
เออเออเออผู้นั่นแหละ
โอ้
ผู้นั่นแหละให้ไปอันหับเอาน่ะ
เขาบ่ได้หาประตูบ่มื้อนั้นน่ะบ่ได้ไปหาเพิ่นมื้อนั้นน่ะ
เอาเราก็บ่อยู่สวรรค์พุ่น
เอา <laughs> อ้าว
เราก็บ่ได้มามื้อนั้นเราให้บ่เป็นที่เนาะ
เ
เออ
ตู้ก็บ่ได้อยู่ให้ไปให้ไปหาเอื้อยอยู่หั่นน่ะเอื้อยก็บ่มีผัว
ออ อืม
เออ
ข่อยบ่ได้มักเอื้อยเจ้าว่าข่อยมักเจ้าน่ะ
เออ
อืม
ใครอยู่ซะเนาะ
ข่อยก็ว่านี่แหละเออ
ถือว่าสู่คนสู่พิษนัดวันนั้นเนาะตัวเนาะ
อืม
เออคนบ่ผิดนัดกัน
<laughs>
จะไม่ตับหรอบ่นะ
เออ
และเข้าไปก็บ่ผิดบ่ผิดหวังดอกว่าชนะบ่ผิดนัดดอกเอื้อยข่อยก็อยู่ในเฮือนหั่นก็ไปดินน้ำเอื้อยข่อย
เบิ่ง ก็ได้เก้าพันแปดเนี่ย
อืม
หั่น
เอ
ข่อยบ่ได้มักเอื้อยเจ้าดอกข่อย
เราไม่เจอ
อ
มักเจ้านั่นว่ะ
ข่อยบ่มีลิงก์โทร
เออ
ก็ว่าไปในนี้แหละ
ดีแต่ประตูบ่ไปซะเนาะเราบ่อยู่เด้
อืม ข่อยไปอันฮอดอันบ้านนั้นนาดีหั่นแล้วถามว่าเจ้าอยู่สวรรค์ข่อยก็มาเลยว่ะ
อืม
อย่าบ้านนี้ล่ะแรงวันนี่แหละโทรมาให้เขาไปหับเอาเพิ่นนี่มันสิมาบุญอันนี้นะ
เอาเอาเอา
ข่อยก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้อีกนี่ตอนแรกนี่ให้ไปบ่ได้ไปดอกว่าไปบ่ได้
อื
ปะเฮือนปะ
ม
อันนี้นั่น
ขอจะมามารถเอาประตู
อืมคันข่อยสิไปเชโปนนี่ข่อยก็สิจ้างอันหลานนี่มานอนนั่นนี่ผูกงัวผูกหยังก็สิให้มันนี่มาผูกให้
ไปสิโปนี่ไปอีหลีบ่ตูนี่
เจ้า
ไปอีหลีใด
ไปอีหลีบ่นี่
เออไปอีหลีใด
พี่เลิกไปน้ำเจ้านะ
อื
พี่เลิกแน่ไปน้ำเจ้าค่ะนะ
ม
ฮะ
ทีมงานเนี่ยพี่เลิกแน่ไปน้ำเจ้า
ไผบ่มีไผแล้วอยากได้หมู่เจ้าแล้วไปนำ
อื
ไผสะดวกไปก็ไปเนาะตู้เนาะ
ม
อืมบ่ยากดอก
บ่ได้บ่คาเวียกก็ไปนำ
อืม
ญาติว่าเขาบ่ให้ถ่ายคลิปไปแล้วญาติผู้สาวบ่ให้ถ่ายคลิปนะ
โอ้ย ไทยอันนั้นมันเขาบ่ได้อันนั้นดอกไทยบ้านอันนั้น
ถ้าเบิ่งแข่งแข่งอยากถ่ายนะเบิ่งนี่เนาะ
อืมเขาแฮงอยากถ่ายบ่ยากดอก
แต่แบบว่าเขาบ่เคยเห็นแบบนี้หั้นนะ
เบิ่งเขาสิโทรใส่เขาเด้อนี่ฟังเอาเองนี่โทรใส่อ้ายมันเองเลยเด้อนี่ก็ต้องอ้ายมันเลยแหละนี่ให้เอานะให้ไปเอานี่นะ
อ้ายติดต่อน้องสาวให้
ฮัลโหลนี่ได้เฮ้ยอันพ่อลุงเอ้ยอันพวกอันที่ถ่ายคลิปนี่ก็ไปน้ำเฮาถ่ายได้ตีถ่ายคลิปเนาะยันว่าไปแล้วบ่ให้ถ่ายโยบ่ได้ได้อ่า
ขนมลาวอยู่ขึ้น
คนดังแล้วเอาเมียทั้งที่
เออ
ไปจ้ะ
ไปว่าถ่ายอันคลิปถ่ายหยังเพิ่นว่าโอ้ยอันมาแล้วค่อยบ่ให้ถ่ายแล้วอันถ่ายน้องถ่ายนุ่งค่อยนี่เพิ่นว่า เออไปแล้วเว้ากัน
ดึงจองให้เด้อ
เออไปหาเราเด้อไปเว้าข้างแน่เด้อ มือนั้นน่ะค่อยไปได้มือนั้นนั่น ไปละฮอดเราแหละเจ้าโทรมาหาแหละ ค่อยสิเว้านำเราเด้อ ค่อยยินบ่ คันคันเจ้าฮอดเราแหละเจ้าอันอันนั้น มาหาค่อยแล้วค่อยสิโทรกลับดอกเด้อค่อยสิเว้านำเราเองเด้อ เออเออค่อยว่าไปแล้วแหละค่อยสิไปนอนนานคืนนึงเมื่อเช้าค่อยสิมาแล้วค่อยสิเอาเราน่ะมาเบิ่งเฮือนในเบิ่งนั้นอันนี้ค่อยสิก่อน อ่าตกลงกันแหละ เมื่อค่อยไปแล้วเอาไอ้น้องเจ้ามาคบไข่กันอาชัยเจ้าหั่นแหละ เป็นดั้งเดิมมันผู้ผู้ใหญ่นั่น ไปฮอดแล้วพันว่าบ่เอาดอกแล้วก็เพิ่นเบิ่งโตโตเบิ่งเพิ่นแล้วเจ้าเอาค่อยค่อยเอาเจ้าแหละมันตกลงแล้วค่อยเอามานำ อืมเอาชี้ไดเจ้า เออเออ ค่อยมาฮอดเจ้าก่อนยังว่ากันนั่น ยานว่า พวกกันทีมงานค่อยไปนำแล้วบ่ให้ทายได้ชิปนี่ล่ะโอ้ยบ่ได้แล้วเขาไปนำแหละ เออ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 อ่านั่นนั่นเด้อลุงเด้อ เออเอออันนั้นนั่นสิเอาไปให้ดอกมือนั่นนั่นแนวอยากได้นั่น
นี่ นี่
<laughs> เอาไปให้เอาไปให้ เออ เออเออเออโอ้ยราคาเป็นล้านกว่าผู้ได้ราคามันนี่ไหนเอาไปให้ปลูกช้ำอีก
อืม
เออ เออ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 อ่ะ
อ่ามีของดีไปให้เพิ่นอีกเนาะ
เราอยากได้วาด ผีกันผี
อืม อืม
นับแต่ว่าผีนั่นให้เอาไปให้เบิด โอ้มันก็มีอยู่แล้ววะ
เอาไปสารพัดเลยเป็นบ่
ฮะ
เอาไปสารพัดพันแนวเลยเนาะ
อ่า ไม่ยากดอก
มันติดต่อ เมื่อกี้นี่ที่แล้วแล้วบ่เมื่อกี้นี่
นี่ก็ออกจากรถตึกใหม่
ประตูกิน